ที่นี่ไม่อนุญาตให้หมาแมวเข้ามา หนูไม่สามารถทิ้งบาร์นี่และคิตตี้ไว้ที่บ้าน ขอร้องพวกเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดเลยนะ ฉันบอกว่าไม่ได้ เธอไม่สามารถนำพวกมันเข้ามาได้นะ ฮัลโหลอันนี้ล่ะ ไม่ ที่นี่เราก็เข้าไม่ได้ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว เพื่อนๆ ตามฉันมา เราจะสร้างร้านอาหารของตัวเอง ร้านที่สัตว์เลี้ยงของฉันจะดูแล แค่นี้พวกเขาก็ถูกใจแล้ว เจ๋ง งั้นก็ไปกันเลย โอ้ บาร์นี่เก่งจัง มันดูเหมือนป้ายแมคโดนัลด์เลย คิตตี้ ช่วยฉันแขวนป้ายบาสกินโรบินส์อ่าฮะ สุดยอด ขอบคุณนะ แล้วเธอชอบท็อปปิ้งไอศครีมไหม วางไว้ตรงนี้ บาร์นี่สำหรับนาย ฉันทำกล่องอาหารมาให้ด้วย กล่องนี้ใส่เบอร์เกอร์ กล่องนี้ใส่นักเก็ต ถูกใจปะ ฉันยังมีแก้วสำหรับเครื่องดื่มด้วยนะ ตรงนี้แขวนตกแต่งรูปไอศครีม ฉันติดฝั่งนี้เสร็จแล้ว คิตตี้แล้วเธอล่ะ โอ้ เราเก่งจัง อะไรบาร์นี่ โอ้ ลูกโป่งเหรอ น่าสนใจ ใช้ทำอะไรได้บ้างนะ ขอคิดดูก่อน โอ้ ใช่แล้ว เอาลูกโป่งมาตกแต่งร้านของเรากัน โวล่าพร้อมแล้ว ตรงนี้จะวางเมนู และที่กำแพงก็ติดเมนูด้วย อันนี้จะเป็นชุดคอมโบ ขอบคุณนะบาร์นี่ที่ช่วยกัน เจ๋งเลย เราทำได้แล้วเปิดร้านแมคโดนัลด์ตีมือกันเพื่อน คิตตี้ก็ต้องมีเมนูไอศครีมตรงนี้ เธอชอบใช่ไหม บาร์นี่ เอาเตาอบเข้ามาแล้ว คิตตี้แต่งตัวใส่ชุดฟอร์มด้วย ตอนนี้เธอดูเหมือนพนักงานบาสกินโรบินส์เลย ส่วนบาร์นี่ก็มีชุดยูนิฟอร์มเหมือนกัน สิ่งสำคัญคืออย่าลืมขวดใส่เงิน คนจะได้จ่ายเงินตรงนี้ พร้อมแล้ว ทีนี้เราก็สามารถเปิดร้านแมคโดนัลด์และบาสกินโรบินส์ของเราเองได้ มาเริ่มทำเงินกันเถอะ ทุกคนกำลังเล่นอะไรอยู่นะ โอ้โห มันคือเกมใหม่สุดเจ๋ง Multi Do Sort ต้องทำยังไงเนี่ย คุณย่าไม่ต้องพยายามหรอกค่ะยังไงหนูก็ชนะ ฮะ ฉันสามารถเลี้ยงโดนัทได้เร็วที่สุด เพราะฉันคือเชฟ ไม่มีทางชนะหนูได้หรอก เออโอ้โห คุณย่าเริ่มเล่นเก่งซะแล้ว โอ้ไม่นะ ร็อกซี่แกล้งคุณย่า ไม่ยุติธรรมเลย การดวลที่แท้จริงระหว่างร็อกซี่กับเชฟกำลังเกิดขึ้นแล้ว ใครจะชนะนะ อืมกลิ่นอะไรนะ ร็อกซี่ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง เชฟ ไม่รู้สึกเหรอ โอ้ อาหารของเชฟกำลังไหม้ งั้นทีนี้ร็อกซี่ก็ชนะแล้ว ตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีๆนะจะได้ไม่พลาดของขวัญ ฮะ ฮะ ดาวน์โหลดเกม Multi Do Sort ได้แล้วทาง App Store และ Google Play โอ้โห นี่มันร้าน Baskin Robbins เจ๋งอะ เออ แมวก็น่ารัก สั่งอะไรดีนะ ห้องคริสตี้มีลูกค้าคนแรกแล้ว ผมต้องการเขา ต้องคิดอะไรสักอย่าง โยนหนูไปที่เธอดีกว่า อะไรอะฮะหนูน้อยน่ารักจังเลย ทำไมเธอมองฉันแบบนั้น โอ้ย ฉันจะไปแมคโดนัลด์ดีกว่า สวัสดีหืมที่นี่มีหมาเป็นแคชเชียร์ด้วย ฉันขอเบอร์เกอร์แล้วก็โค้กนะ รับออเดอร์ครับ ผมจะทำเบอร์เกอร์ เกือบเสร็จแล้ว สิ่งสำคัญคืออย่าลืมชีสและก็ขนมปัง กดโค้กใส่แก้ว ลูกค้าของผมต้องมีความสุข กินให้อร่อยครับ แมว เจ้าปุกปุยขโมยลูกค้าของฉันไป ฉันจะทำลายเบอร์เกอร์ของเขา ใส่พริกสุดเผ็ด สุดยอดนี่นะเงินของนาย ทีนี้ก็เหลือแค่ต้องลอง อืม อร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อน ทำไมมันถึงเผ็ดจังเลยอะฉันต้องการอะไรเย็นๆด่วน ช่วยด้วย ขอไอศครีมให้กับฉัน ขอร้อง ปากฉันกำลังลุกเป็นไฟ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว เฮ้อ ขออย่างชั่ว คุณเหมียวเป็นยังไงบ้างอะอะไรก็อะไรขึ้นกับฉันนะไม่มีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดี เดี๋ยวจ่ายเงินให้นะ ขอตัวก่อน อืม ไอศครีมอร่อยมากๆเลยนะ คิตตี้นี่ให้เธอ เฮ้ย ฉันเพิ่งออกจากไฟร้อนๆ ร้อนจัง ฉันต้องการไอศครีมด่วนเลย โอ้ แมว คนของคุณพร้อมแล้ว ขอบคุณนะ โอ้ไม่ มันละลายแล้ว ฉันต้องการไอศครีมที่ใหญ่กว่านี้นะ แบบนี้เหรอ ใช่ แบบนี้แหละ เอามาเลย โอ้ มาลองกัน อะไร มันก็ละลายเหมือนกันนะ เอ้า ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวจัดการให้ ติดตั้งเครื่องทำไอศครีมเสียบท่อ ทีนี้ก็เปิดเครื่อง คุณนักดับเพลิงอ้าปากกว้างๆว้าวอร่อยจังเลย ไอเดียดีมาก ขอบคุณมากเลย นี่นะ เงินค่าไอศครีม แล้วมาอีกนะครับ โอ้โห พวกเขาสร้างอะไรกันที่นี่เนี่ย โอ้ ไอศครีม ย่าอยากจะกินจังเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ใครกำลังเห่าเนี่ย แมคโดนัลส์ของหมาเหรอ น่าสนใจ ไม่อยากจะเชื่อหมาก็ทำอาหารได้ รู้อะไรไหมย่าขอมิลค์เชคจ้ะ ห้อง ได้เลยครับ มาเริ่มทำกัน ต้องใส่สตรอเบอรี่เยอะๆ จากนั้นก็เทนม แล้วปั่นให้เข้ากัน โอ้ คุณย่ากำลังลูบหัว รู้สึกดีจังเลย เมียว เขาไม่ได้เงินไปมากกว่านี้แน่ โอ้ โทษทีนะ พอดีฉันมีอุ้งเท้า ห้อง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่นะ มิลค์เชค ไม่ ห้อง มันกำลังจะระเบิด ย่า เต็มไปด้วยมิลค์เชค ห้อง คุณย่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกตัวสิครับ โอ้จักกะจี้นะ หยุดเลียได้แล้วจ้ะเด็กน้อย โอ้โห มีร้านอาหารสองร้าน ไม่มีใครดูแลด้วย ฉันจะขโมยเงินให้หมดเลย โอ้ยหมาเห่าอะช่างเถอะไปบาสกินโรบินส์ก็ได้ จะขโมยขวดเงินจากที่นี่แล้วกัน แมวทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ขอไอศครีมแบบนี้นะเมียว รับออเดอร์ ต้องการไอศครีมสีฟ้าหนึ่งลูก ตักใส่บนโคน พร้อมแล้ว โอ้ ไอศครีมของฉันเหรอ เยี่ยมเลย แต่ว่าฉันจะเอาเงินของเธอ โอ้ไม่นะหมาอย่ากัดฉัน ห้อง เอาไปจากที่นี่ ฉันจะเอาเงินไปคืนคิตตี้ รับไปเมียว ขอบคุณนะบาร์นี่ นายคือเพื่อนที่ดีที่สุดเลย สวัสดีทุกคน รู้หรือไม่ เราเปิดตัวเกมใหม่ Multi Do Sort เกมนี้เจ๋งมากเลยนะ ดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้ที่ App Store และ Google Play มาเล่นด้วยกันเถอะ